สวัสดีค่ะ MAIGAEW นะคะ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่เราจะเปิดกรุตัวครีมที่ใครมีปัญหาหน้ากับคอหน้ากับตัวไม่เท่ากัน วันนี้เราจะมาเปิดกรุครีมที่ใช้ทาคอทาตัวให้สีดู balance กันหลังจากที่เรา finish look กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย รอดเปิดกรุที่เราคัดมาแล้วอยู่ในถุงนี้นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งอย่างที่บอกค่ะใหม่แทบจะไม่ค่อยได้ทาคอสักเท่าไหร่ในบางทีบางคลิปมันอาจจะแบบดูหน้าลอยไปมากๆ แล้วก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือหน้าสดจริงๆเราค่อนข้างที่จะสีผิวสว่างกว่าผิวคอมากๆเหมือนกันอะเอาเป็นว่ามันเป็นความผิดพลาดของใหม่เองนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณมากที่สำหรับคอมเมนต์นี้มากๆเลยทุกคนอะวันนี้ใหม่ก็เลยจะเอา ครีมปรับโทนผิวที่ใช้แล้วชอบในปีที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าก็จะไม่ค่อยได้เห็นว่าใหม่ใช้มากสักเท่าไหร่ โอเค เริ่มจากตัวแรกก่อนเลย นั่นก็คือ ตัวนี้เลย อันนี้สามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่ CJ Super Center ได้เกือบทุกสาขานะ ราคาอยู่ที่ 39 บาทตอนที่ใหม่ซื้อตุนด้วยจ้ะ เป็น everyday look ที่ทาได้ทุกวันนะคะ ตัวนี้เป็นส่วนผสมของคามูคามูด้วยเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงถึง 50 เท่า เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ช่วยการปรับสีผิวอย่างเดียว แต่เขาจะช่วยในการบำรุงผิว ผิวหมองคล้ำ หรือว่าผิวที่แบบไม่เรียบเนียนก็ให้เรียบเนียนขึ้น ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ทาได้ทุกวันนะคะ และที่สำคัญคือใหม่ชอบตรงที่เขาไม่อุดตันเลยอะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเนื้อเขาอะมันไม่หนืดเหนียว เนื้อเขาค่อนข้างที่จะเหลวมาก แล้วก็เหมือนครีมทาผิวทั่วๆไปเลย นี่ ทาให้ดูเลยเห็นปะทาง่ายเหมือนทาครีมเลยทุกคน ซึ่งเขาก็สามารถปรับโทนสีผิวมาได้ใน ระดับหนึ่งคือ1ระดับนะคะอ่ะ ให้ดู ไม่ติดขนด้วยทุกคน เลิศปะ เรื่องของการติดทนอยู่นานส่วนตัวใหม่รู้สึกว่าเขาไม่ได้ติดทนอยู่นานขนาดเกินแบบ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงขนาดนั้น แต่ส่วนตัวใหม่รู้สึกว่าเขาอยู่ได้สักพักหนึ่งสักประมาณสัก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็น่าจะทาซ้ำได้แล้วนะคะ จริงๆก็ ปรับได้แล้วก็ทาซ้ำได้ไม่เป็นคราบด้วย ผสมกันแดดมาให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือใครมีจุดด่างดำอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยให้จุดด่างดำเราจางลงด้วยนั่นเองอะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำมากๆ โดยเฉพาะน้องๆนักเรียนที่กำลังตามหาตัว CC ที่จะช่วยทำให้เราดูมีออร่าในโรงเรียนที่สุดอะตัวนี้แนะนำนะคะ และตัวต่อมาฉันเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยสัมผัสน้องมาแล้ว นั่นก็คือของ Cathy Doll ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นี่คือไหมใช้ตั้งแต่สมัยแบบเดี๋ยวก่อนนะก่อนหน้านี้มันจะมีเป็นแพ็กเกจเก่ามากๆก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชั่นที่มันใช้งานง่ายขึ้นซึ่งสมัยก่อนอะเนื้อเขาค่อนข้างที่จะหนืดมากแต่ตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้ดูรู้สึกขาวผ่องเป็นยองใหญ่ขึ้นมาใน step หนึ่งนะทุกคนตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ช็อปออนไลน์คามาดก็ได้ซื้อในช้อปปิ้งใน วัตสันใน ห้างสรรพสินค้ามีหมดนะคะตัวนี้ในส่วนของราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ100หรือ200นะคะประมาณนี้ความเลิศของตัวนี้คือเขามี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นมีผสมกลูตาไทโอนด้วยช่วยเรื่องของแบบ ให้ผิวเราดูขาวขึ้นสว่างขึ้นด้วยแล้วก็กันแดดด้วยนะคะถ้าสาวๆเด็กๆมหาลัยอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้นะเพราะจริงๆก็ราคาที่สามารถที่จะแตะได้อะเนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน คือถ้าเป็นสมัยก่อนก่อนหน้านี้หมายเคยใช้เขารุ่นเดิมมากๆอะเนื้อเขาค่อนข้างหนืดมากแต่ว่าพอมาปัจจุบันก็คือเนื้อดีขึ้นมาเป็นเนื้อแบบเหมือนเกลี่ยไปแล้วมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นสเปซเป็นน้ำอะเนี่ยเห็นปะมันจะมีความขาวขึ้นมาอีกอะทุกคน แต่ตัวนี้ข้อเสียสำหรับไหมก็คือไหมเป็นคนมีขน มันจะเห็นชัดนิดนึงตรงที่เรื่องขนนะคะแต่ว่าก็เกลี่ยได้หมายถึงว่าค่อยๆเกลี่ยไปมันก็จะ โอเคขึ้นเห็นปะอันนี้คือความขาวขึ้นมาแบบวอกขึ้นมาอีก step หนึ่งเลยอะนี่ถ้าให้เทียบจริงๆก็คือดูมีความขาวแบบขาวขึ้นผ่องขึ้น ตัวนี้เขาก็จะมีความแบบ feel เหมือนเราใช้กันแดดของนีเวียทุกคนที่มันจะมีความแบบเข้มข้นมากๆแล้วมันมีความแบบผสมกันแดดมีอะไรเอ่ยมันจะรู้สึกว่าผิวมันขาวแต่ตัวนี้แอบติดขนนิดนึงสำหรับไหมเห็นเป็นริ้วนิดนึงแล้วก็มันดูออกไปสักหน่อยนึงว่าพอกผิวนะคะ ในเรื่องของกลิ่นก็คือกลิ่นหอมมากทุกคนไหมชอบตัวนี้นะเอาจริงๆคือถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าไม่อยากใช้รองพื้นทาคอ ใช้ตัวนี้แทนการทาตรงบริเวณคอก็ได้ค่ะก็คือสีมันก็จะแบบ balance กันและต่อมาอันนี้เป็นสิ่งที่ Amazing มากเพราะว่าเพิ่งได้ใช้มาสักพักหนึ่งเองนะคะของ Bloom Beauty ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัว Tone Up อันนี้ก็จะมีความสว่างอันนี้คือจงใจที่จะแบบปรับโทนสีผิวแต่ความเป็น tone up อะทุกคนมันจะมีความเป็นธรรมชาติกว่าตัวที่เป็นของ Cathy Doll นิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเขาค่อนข้างดีเลยแหละซึ่งตัวเนื้อเขาอะไหมชอบมากๆตรงที่ว่า เนื้อเขาจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้เป็นเนื้อครีมแบบนี้ เป็นเนื้อครีมแบบนี้แล้วที่สำคัญคือเกลี่ยง่าย แล้วเธอ นางขาวขาวมากแล้วที่สำคัญคือ ไม่เป็นขุย แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อดีงามเกินเหตุมากทุกคน ตัวนี้คือถ้าแบบเจอเหงื่อเจอน้ำก็คือไม่ไหลเป็นน้ำนมด้วยนะ อันนี้เลิศมาก อันนี้เพิ่งแบบพอใช้แล้วรู้สึกว่า ขาวมากทุกคนคือขาวจริงๆ แล้วคือสามารถที่จะย้ำไปได้อีกเพื่อให้มันเพิ่มความขาวเข้าไปอีก คือได้ ตัวนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่รู้สึกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการแบบอัพผิวให้มีความสว่างขึ้นดูแบบว่าผ่องขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวจะทาแบบ วอกกว่านี้ให้ดู คือหมดปัญหาสำหรับพวกคอเสื้อเหลืองหรืออะไรก็ตามแต่ใครที่มีปัญหาเหมือนไหมอ่ะคือเราไม่อยากใช้ตัวรองพื้นในการแบบ มาทาตรงคอหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะเกลี่ยนะคะ พอเราทารอบสองเราจะต้องเกลี่ยให้รู้สึกว่ามันวอกเห็นป่ะทุกคนมันคือขาวมาก ขาวจริงๆทุกคนอะ แนะนำแล้วก็ที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่อดีงามมากๆทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเทจาก น้ำในนี้นี่ให้ทุกคนดูเห็นปะ การไหลของแบบน้ำมันไม่ใช่เป็นนมอะทุกคนมันคือแบบน้ำใสๆไหลออกมาคือ เกินไปมากแต่ว่าก็คือแนะนำอย่างที่บอกคือ แนะนำว่าให้ เวลาที่เราจะล้างน้องออกก็คืออาจจะต้องใช้พวกอะไรที่เป็นสบู่ที่ค่อนข้างให้ความมันนิดนึงนะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะอุดตันอันนี้ส่วนตัวนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็คือล้างออกง่ายนั่นแหละ Bloom Beauty ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใครต้องการ up level ผิวขาวแล้วดูไม่โบ๊ะมาก มองไกลๆคือแบบอู้ ออร่ามาก ตัวนี้ได้จ้ะ หาซื้อง่ายด้วย อ่ะ search ได้เลยว่า Bloom Beauty ตัวนี้ก็คือแนะนำ และสำหรับตัวสุดท้ายนะคะที่ใหม่ก็ใช้มาก่อนหน้านี้ก็คือของเมลิน ซึ่งมันก็จะมี2สี2เวอร์ชันให้ทุกคนได้สัมผัสนะคะอ่ะ เดี๋ยวจะแนะนำก่อนเลยตัวเมลินตัวนี้เขาจะมีทั้งหมด2เฉดสีก็คือมีสีที่ออกผิวขาวผิวขาวเลย ก็เหมาะผิวขาวเลยก็คนที่มีผิวอมชมพูผิวอะไรเงี้ยก็จะเหมาะมากๆสำหรับโทนสีต้องหยิบตัวสีนี้สีชมพู อ่ะตัวนี้เดี๋ยวก่อน ตัวนี้เนี่ยจะช่วยปรับโทนสีผิวให้รู้สึกว่าแบบเนียน ใครต้องการความเนียนผิวเนียนแล้วดูแบบดูเหมือนลงรองพื้นที่ผิวอะ ตัวนี้เลยของเมลิน เอาจริงๆคือทั้งคู่ ตัวนี้เนี่ยเป็น BB Lotion ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสูตรพิเศษของเมลินนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะติดทนนานเหมือนกัน ตัวนี้ติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อคือเลิศแต่ว่าข้อเสียก็มีเรื่องของการเกลี่ยสำหรับใหม่อะใช้เวลาในการเกลี่ยค่อนข้างที่จะ นานนะคะทุกคน แต่ว่า ถ้าทุกคนที่ตั้งใจที่จะเกลี่ยคือเกลี่ยได้ง่ายแน่นอนอ่ะเดี๋ยวให้ดูเป็น อย่างนี้ แล้วก็เรื่องของการติดขนส่วนตัวหมายรู้สึกว่า เขาค่อนข้างที่จะหนาอาจจะมีความติดขนที่เห็นชัด ฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำก็คือผสมกับตัวครีมบำรุงไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้เนื้อเขาดู smooth และเกลี่ยง่าย มันก็จะรู้สึกว่าไม่ติดขนนั่นเองทุกคน เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะ เดี๋ยวหมายจะทาสองสีอยู่ในแขนเดียวกัน ซึ่งอย่างที่บอกเห็นปะทุกคน คือ สว่างมาก สว่างจริงๆ อันนี้เหมาะมากสำหรับเจ้าสาวแหละ หมายว่าคนที่จะต้องมีแบบ เช่น คนที่ต้องออกงานบ่อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะตอบโจทย์นะคะ เนี่ยเห็นป่ะอย่างที่บอกทุกคน มันจะต้องตั้งใจเกลี่ยค่อนข้างนานอยู่พอสมควรเพื่อให้มันมีความเนียน แต่ว่า เดี๋ยวพอเนี่ย คือหมายเป็นคนมีขนเนี่ยหมายก็จะรู้สึกว่ามัน แอบติดขน แต่อันนี้จะดูออกเลย ถ้าใครรับได้เรื่องของการแบบมองดูแล้วว่าอ๋อคนนี้โบ๊ะก็คือตัวนี้ตอบโจทย์ผิวเนียนอะอันนี้ให้ดูสว่างเวอร์ไปเลยค่ะทุกคน เห็นปะเดี๋ยวให้ดูอีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีม่วง สีม่วงนี่ก็คือจะเหมาะกับคนที่แบบโทนสีผิวทั่วๆไปแล้วกันนะทุกคน หรือบางคนอย่างเงี้ยเขาแบบไม่ได้อยากได้ up ผิวที่มันดูสว่างเวอร์ขนาดนั้นอะไรเงี้ย ตัวสีนี้ก็จะเป็นสีออกเนื้อๆทุกคนเห็นปะให้ทุกคนดูก่อนเห็นปะมันจะออกเนื้อๆแต่มันก็สว่างนะคะ ตัวนี้จะมีความเนื้อนิดนึง อ่ะ ตัวนี้เห็นปะมันจะมีสีที่รู้สึกว่าถ้าเทียบกัน ถ้ามองดีๆคือมันจะมีความรู้สึกว่าสองสีมันจะมีความแตกต่าง ฝั่งนี้จะรู้สึกว่ามันดูวอกมากๆ แล้วก็ฝั่งนี้จะรู้สึกว่ามันออกแบบโทนเนื้อนะคะ เนี่ยอันนี้มีเส้นคั่นให้อยู่นะคะ ซึ่งมันจะมีความแบบสีที่แตกต่างกันนิดนึง ส่วนตัวหมายรู้สึกว่าถ้าให้พูดจริงๆ ตัวนี้ก็คือเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมี ขนเยอะสักเท่าไหร่ ถ้าใครแบบขนไม่เยอะอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็คือยิ่งตอบโจทย์หนักเข้าไปเลย แต่เรื่องของกันน้ำกันเหงื่อคือดีงามมากนะคะ แล้วก็ติดทนนานทั้งวัน ใช้คำว่าไม่หลุดทั้งวัน แล้วก็ ตัวนี้ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ หอมทันสมัยอ่ะทุกคนบอกไม่ถูกแบบหอมอ่อนๆนะคะ ใครที่แบบมีผิวที่ไม่ค่อยเรียบเนียนแล้วอยากให้ผิวดูเรียบเนียนอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการให้ผิวดูเรียบเนียน เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะหนา เขาเป็นประหนึ่งเหมือนรองพื้นให้เราเลย เพราะฉะนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะคะของเมลินนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ favorite ทั้งหมดที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ใช้ใหม่เลือกใช้ที่แบบใหม่รู้สึกว่าใหม่ชอบนะคะ ส่วนตัวทั้งหมดเนี้ยใหม่จะใช้ในการแตกต่างกันออกไปนะคะในทุกช่วงเวลาของตัวเองนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ที่ใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นตัว นี้ เพราะว่ารู้สึกว่าทาได้ everyday แต่เรื่องของการปรับโทนผิวหรือว่าปรับโทนสีหน้ากับสีคออะไรเงี้ยให้มันเท่ากันอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ แต่โดยสรุปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าใครต้องการปรับโทนผิว ตัวนี้หมายว่ารู้สึกว่ามันตัวที่เกลี่ยง่าย แล้วก็ รู้สึกดูไม่โบ๊ะนะคะ แล้วก็ตัว ของ Cathy Doll ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ดูเหมือนจะกันแดดซะส่วนใหญ่ โดยการบำรุงซะส่วนใหญ่ แต่ว่าเขาก็มีการปรับโทนสีผิว แต่ก็รู้สึกว่ากำลังพอดีแล้วกันทุกคน แล้วก็สำหรับของเมลินนะคะ ตัวนี้ถ้าให้สรุปเลยก็คือตัวเมลินอ่ะก็คือจะเหมาะกับการที่เราจะไปออกงาน หรือว่าต้องการให้ผิวดูเรียบเนียน แอบไม่แนะนำสำหรับ everyday look เลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะ หนาเกินไป แล้วก็ดูโบ๊ะเกินไปนั่นเองค่ะอ่ะเอาเป็นว่าแต่ละตัวก็ไปลองเพื่อนๆก็ลองไปลองใช้กันดูนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกตัว มันต้อง test ก่อนนะคะ <laughs> ต้องลอง test กันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่ใหม่มีนะคะ แล้วก็เป็นทั้งหมดที่ใหม่เลือกใช้เองนั่นเองค่ะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันแล้วก็ดูกันจนจบนะคะ มีใครอยากคอมเมนต์อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะคะ ยังไงฝากทุกคนกดติดตามใหม่ไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ